สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูขอเช็คเสียงก่อนนะคะ ว่าดังหรือเปล่า ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนพรำชุ่มฉ่ำมากเลย เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนแป๊บหนึ่ง อ่าวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องของคำอุทานนะคะ ตื่นกันหรือยังคะ วันนี้ฝนตกอากาศดีมากเลยนะคะนักเรียน อากาศน่านอนนะคะ อ่าแต่ว่าเราก็ต้องลุกมาเรียนนะ ทำงานทำใบงานทำการบ้านนะคะ ที่ครูมอบหมายให้นะคะ เสียงชัดไหมเอ่ย เสียงชัดไหม เสียงชัดไหมคะ เสียงเบาเนาะ หรือว่าเป็นเพราะเสียงฝน อ้าวไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะพยายามเร่งเสียงตัวเองขึ้นก็แล้วกันนะ ดังหรือยัง ดังหรือยังเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะคะ อ่ะวันนี้นะเราจะมาเรียนกันในเรื่อง คำอุทานนะคะ อ่ะ คำอุทาน อ่ะสังเกตภาพนะคะ อุ๊ย <laughs> นี่เลย คู่กัน อ่ะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อ่ะ นักเรียนลองเติมคำที่หายไปนะคะ ลองเติมคำลงในช่องว่างสิ หนาวจังเลย ฝนตกอากาศเย็นๆนะคะ หนาวจังเลย เติมคำว่าอะไรดี ดังไหม อ่ะ เติมคำว่าอะไรดี อ่ะ เฉลย ใครตอบตรงกับที่ครูเฉลยนะคะ ให้คะแนนตัวเองเลยนะ หนึ่งคะแนนนะคะ อ่า อุ้ยหนาวจังเลยนะคะ จะได้กลับบ้านแล้ว อ่า นักเรียน นักเรียนหญิงคนนี้ดีใจ ดูหน้าตานะคะ ดูหน้าตา นะ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีใจ จะได้กลับบ้านแล้ว เติมคำว่าอะไรดี อ่า เย่ จะได้กลับบ้านแล้ว อ่า นะคะ ต่อไป ดูผู้ชายคนนี้ ลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่ไหนนะ แสดงอาการ เอ๊ะ กระเป๋าหายไปนะคะ เกิดอาการงวยงงสงสัยว่ากระเป๋าสตางค์ตัวเองหายไปไหน เติมคำว่าอะไรดี เฉลย อ่า เติมแล้วนะคะ เอ๊ะ ลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่ไหนนะ เนี่ย แสดงอาการเป็นยังไงคะ สงสัย นักเรียนจะสังเกตว่าจะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ย อ่า อยู่ข้างหลังนะคะ คำที่เราเติมกันไปนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันว่าคำอุทานที่ครูจะพูดถึงเนี่ย หมายถึงอะไรนะคะ คำอุทานก็หมายถึงคำที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูดนะ เราเรียกว่าคำอุทานแสดงอาการนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายอะไรกำกับอยู่ เครื่องหมายอะไรเอ่ย อัศเจรีกำกับอยู่นะคะ อ่ะ ไปต่อ นี่ อย่างเช่นนะคะ อุ้ย เนี่ย แสดงอาการแบบไหน แสดงความรู้สึก อ่า เจ็บปวดนะคะ เย่ ก็แสดงความรู้สึกดีใจนะคะ เอ๊ะ ก็จะแสดงความรู้สึกสงสัย ทีนี้คำที่นิยมนำมาเสริม มันจะมีคำอุทานอีกประเภทหนึ่ง เขาจะนิยมนำมาเสริมคำหลักนะคะ เพื่อให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นคำอุทานเหมือนกัน แต่เราจะเรียกว่าคำอุทานเสริมบท นี่คือสองเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือคำอุทาน ซึ่งแยกออกเป็นคำอุทานแสดงอาการ แล้วก็คำอุทานเสริมบทนั่นเอง มาดูอย่างแรกเลยเออมาดูประโยคแรกเลย พี่เดี๋ยวอาจารย์เองพี่ไปทำงาน ไม่ใช่พี่ทำงานได้เลย อ่ะ มาดูประโยคแรกเลยนะคะจริงๆแล้วคุณครูว่าจะให้นักเรียนเติมนะทำไมเกิดอาการอะไรขึ้นมาเช่นนี้ เขาขยันดูหนังสือหนังหา เห็นไหมคะ เขาขยันดูหนังสือหนังหาอันนี้เป็นอุทานชนิดไหน เป็นอุทานชนิดไหนคะ เป็นคำอุทาน เสริมบทอ่าเป็นคำอุทานเสริมบทซึ่งคำหลักเนี่ยก็คือคำว่าหนังสือส่วนคำที่มาเสริมก็คือคำว่าหนังหาใช่ไหมอันนี้เป็นอุทานเสริมบทนะคะ เป็นไข้ก็ไปกินอยู่กินยาซะเนี่ยกินเป็นไข้ก็ไปกินอยู่กินยาซะนะ เนี่ยนะคะ คำว่าอยู่ นะคะก็มาเสริมอะไรเอ่ย คำหลักก็คือกินยานะคะกินอยู่นี่เป็น อุทานเสริมนะคะเป็นคำเสริมของคำหลัก นะคะ แล้วก็จะได้คำว่ากินอยู่กินยาซึ่งเป็นคำอุทานเสริมบท อ่ะ มาดูกันนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องที่ครูพูดไปก็คือคำอุทานซึ่งแบ่งเป็นสองอย่างก็คืออุทานแสดงอาการกับอุทานเสริมบท ที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ละเอียดยิ่งขึ้นทีนี้ก่อนที่เราจะเรียนอย่างละเอียดเนี่ยนะคะให้มาดูก่อนว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้เราเรียนแล้วเราต้องได้อะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนักเรียนจะต้องบอกชนิดแล้วก็บอกหน้าที่ของคำอุทานได้นะคะ อ่า และอย่างที่สองก็ต้องใช้คำอุทานในการสื่อสารได้ อ่าแล้วก็ข้อสามอภิปรายประโยชน์ของการใช้คำอุทานในการสื่อสารนะคะ อ่ามาดูความหมายของคำอุทานนะคะคำอุทานคือคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอะไร แสดงอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูดนะคะอย่างเช่นตกใจ ดีใจเสียใจ สงสารประหลาดใจเศร้าสลดใจสะเทือนใจได้หมดเลยนะคะที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูดนะคะ อ่ะทีนี้คำอุทานเนี่ยมันก็มักจะอยู่ตรงไหนเอ่ยมักจะอยู่หน้าประโยคแล้วก็มีเครื่องหมายอัศเจรีนี่คือเครื่องหมายอัศเจรีนะคะจะกำกับหลังคำอุทานนั้นนะคะอย่าลืมคำอุทานมักจะอยู่หน้าประโยคแล้วก็มีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับ นะคะเครื่องหมายอัศเจรีจะกำกับอยู่ข้างหลังคำอุทานนั้นนะคะ มาดูตัวอย่าง อย่างแรกเลยก็คือ ชนิดของคำอุทานอย่างแรกเลยนะคะก็คืออ่าหนึ่งคำอุทานแสดงอาการ นะเราแบ่งแบบนี้คำอุทานแสดงอาการครูพูดไปแล้วเมื่อกี้ว่าเป็นคำที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกโดยตรงของผู้พูดนะคะมักจะอยู่หน้าประโยค แล้วก็มักจะมีเครื่องหมายกำกับอยู่เพราะมันแสดงอารมณ์ก็มักจะอยู่หน้าประโยคเพราะว่าเวลาเราตกใจใช่ไหมเราก็จะอุทานออกมาก่อนหรือเวลาดีใจเย่อ่าอุทานออกมาก่อนก่อนที่จะพูดประโยคนะคะ อ่าอย่าลืมว่าเครื่องหมายที่กำกับอยู่คือเครื่องหมาย เครื่องหมายอะไรเอ่ยอัศเจรีนะคะนี่คืออุทานแสดงอาการจะมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับ ส่วนอุทานเสริมบทนะชนิดที่สองนะคะคำอุทานเสริมบท นะคำอุทานชนิดนี้จะไม่มีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับนะคะเป็นคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อยนะใช้เพื่อเน้นความหมายของคำ นะใช้เป็นคำสร้อยเน้นความหมายของคำนะคะไม่มีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับนะคะไม่ได้ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึก นะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะชนิดของคำอุทานกันนะจะได้ ชัดเจนนะมาดูคำอุทานแสดงอาการก่อนนะคะ อ่ะ มาดูก่อนว่า คำอุทานแสดงอาการเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะหนึ่งอย่างแรกเลยแสดงอาการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัวนะคะแสดงอาการแสดงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัวอย่างเช่นเวลาที่เราเจอเพื่อนเฮ้ ทักทายเพื่อนนะคะแน่ นี่แน่เนี่ย อ่ะอย่างเช่นตัวอย่างประโยคเฮ้วินนั่งอยู่นี่เองอ่าเฮ้ก็คือทักทายใช่ไหมร้องเรียกใช่ไหมหรือบอกให้เขารู้ตัวนะคะ เฮ้วินมานั่งอยู่นี่เอง ต่อไปค่ะ อย่างที่สองนะคะ แสดงความตกใจนะคะแสดงความตกใจอย่างเช่นว้ายตายจริงอ่าหรือ คุณพระช่วยอย่างเงี้ยแสดงอาการตกใจเด็กตกน้ำใช่ไหมเห็นไหมเด็กตกน้ำเวลาเราไปเจอเหตุการณ์ต่างๆที่ชวนให้ตกใจเราก็จะร้องว้ายใช่ไหมคะว้ายคนตกน้ำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็แสดงความตกใจของผู้พูด ต่อไปข้อสามค่ะแสดงความเสียดายผิดหวังสงสาร มีคำว่าอะไรบ้างนะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำว่าโถ โท อนิจจัง พุทโธ อันนี้จะได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดกันนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะใช้นะคะ อ่ะทีนี้คุณครูยกตัวอย่างก็อย่างเช่น โธ่ เนี่ยเป็นไง ฝนตก เข้ากับสภาพตอนนี้เลย ฝนตกนกเป็นยังไงคะ โอ้ฝนตกมาเปียกหมดเลยนะคะ เราก็อ่าเอ่ยคำอุทานเพื่อแสดงความสงสาร โธ่สงสารนกเปียกฝนนะคะ โธ่สงสารจังเลย เปียกฝนหมดแล้วอ่าแล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายอัศเจรีข้างหลังคำอุทานด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ แสดงอะไรเอ่ย แสดงความไม่พอใจนะคะ แสดงอารมณ์โกรธ โกรธเคือง อย่างเช่นมีคำว่าอะไรบ้าง นี่ อันนี้มักจะเจอในบทร้อยกรองนะคะ อืม ชิชะ ดูดู เนี่ยเป็น เป็นคำอุทานที่ใช้แสดงความไม่พอใจนะคะ โกรธเคือง ยกตัวอย่างเช่น ฮึม ใครหยิบกระเป๋าของฉันไป อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ แสดงความประหลาดใจ แสดงความประหลาดใจ เอ้ามีเรื่องให้ประหลาดใจ อย่างเช่น อุ้ยไปเจอดอกไม้ ไปเจอเอ่อวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ว้าว สวยจังเลย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ โอ้โห บ้านเธอหลังใหญ่จังเลย อ่า อ่ามาดูตัวอย่างมีคำว่าอะไรบ้างที่แสดงอาการประหลาดใจ อย่างเช่น ฮะ ฮะ ว้าว โอ้โห อ่า อย่างเงี้ยนะคะ อ่ามาดูตัวอย่างประโยค ดูจากภาพนะคะ อ่า คู่บ่าวสาวใช่ไหมเนี่ย ผู้หญิงสวมชุดเจ้าสาวใช่ไหมคะ อ่า ตัวอย่างประโยคเขาบอกว่า โอ้โห เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อทั้งคู่เลยเนี่ยเราแสดงอาการเป็นไงคะ ประหลาดใจ โอ้โห ดอกไม้บ้านเธอสวยจังเลย ต่อไปมาดูข้อที่หกค่ะ แสดงความเข้าใจหรือรับรู้นะคะ เป็นอุทานที่แสดงความเข้าใจหรือรับรู้ อย่างเช่นคำว่าอะไร อืม <laughs> ใช่ไหม อือ อ๋อ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เช่น อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว เวลาที่ครูสอน ครูอธิบาย เด็กๆเข้าใจรับรู้เรื่องนั้นๆ เด็กๆก็จะ อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ เครื่องหมายอัศเจรีจะอยู่ด้านหลังนะคะ อ่ะข้อต่อไปค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ แสดงความเจ็บปวด ก็จะมีหลายคำค่ะ ไม่เฉพาะคำที่ยกตัวอย่างมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น โอย หรือโอย อาจจะมีคำอื่นที่แสดงความเจ็บปวดนะคะ อย่างเช่น อุ้ย นะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกัน เด็กผู้ชายคนนี้ลื่นล้มใช่ไหมคะ ดูจากภาพแล้วน่าจะลื่นล้มใช่ไหมคะ อ่ะก้นกระแทกพื้นเลยนะคะ ก็ร้องออกมานะคะ ร้องอุทานออกมาว่า โอ๊ย เจ็บจังเลย ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่แปด แสดงความท้อใจ เบื่อหน่ายนะคะ เบื่อหน่าย ท้อใจ อย่างเช่น เฮ้อ อ่ะบ้านเราคงไม่เจอสภาพแบบนี้เนาะ เพราะว่าการจราจรที่บ้านเราคล่องตัวมาก ยกเว้นช่วงเทศกาล หรืออาจจะมีอุบัติเหตุในช่องเขานะคะ แต่โดยสภาพปกติเราก็จะไม่มาเหน็ดเหนื่อยท้อใจกับเรื่องรถติด แต่อาจจะเจอเรื่องอื่น อย่างเช่น เฮ้อ ครูให้งานอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหมนะคะอ่ะยกตัวอย่างในประโยคนี้นะคะ ในภาพนี้ เฮ้อ รถติดอีกแล้ว เฮ้อ ไปทำงานสายอีกแล้วอ่า เฮ้อ การบ้านเยอะจังเลยนะคะ เป็นต้นนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ข้อเก้านะคะ ข้อเก้าเป็นคำอุทานที่แสดงความโล่งใจนะคะ โล่งใจอ่ะโล่งใจยังไง ก็เมื่อกี้ครูสั่งการบ้านเยอะมากเลยใช่ไหมอ้าวมาดูตัวอย่างนี่ค่ะ นี่ค่ะคำที่แสดงอาการโล่งใจ ก็อย่างเช่น ทำการบ้านเสร็จเสียที รีบทำนะจะได้เอ่ยคำอุทานคำนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือ ทำการบ้านเสร็จเสียทีนะคะ เราก็จะรู้สึกสบายโล่งใจ มาดูต่อค่ะ มาดูต่อนะคะคำอุทานนะคะ ที่ครูจะพูดถึงข้อที่สิบนะคะ แสดงความดีใจนะคะ มีคำอะไรบ้างที่แสดงความดีใจ ก็อย่างเช่น เย่ ที่เราพูดไปแล้วก็ดีใจใช่ไหม หรือชัยโย หรือเฮ้ ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างประโยคนี้อ่ะผู้ชายคนนี้ทำอะไรเอ่ยอ้าววิ่งเข้าเส้นชัยใช่ไหมคะ เขาสวมชุดกีฬา มีป้ายตัวตัวเลขนะคะก็มีริบบิ้นที่เส้นชัยก็เดาได้ว่าภาพนี้ก็คือเขาวิ่งมาแล้วก็เข้าสู่เส้นชัย เพราะฉะนั้นก็ต้องดีใจใช่ไหมคะ ก็จะเอ่ยคำอุทานแบบนี้ชัยโยเราชนะแล้วนะคะ แต่นักกีฬาจริงๆอาจจะไม่ได้เอ่ยคำนี้นะคะ พอไปถึงเส้นชัยเป็นไงคะลูก หมดแรงบางคนก็ทรุดลงเป็นลมนะคะ สังเกตจากเวลาที่พวกเราแข่งกีฬากันเป็นไง มาถึงเส้นชัยมีใครยังยืนทรงตัวอยู่ได้บ้างนะ ส่วนใหญ่ก็จะทรุดตัวลงเนาะอ่ะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ยังดีใจที่เข้าสู่เส้นชัย ทีนี้ที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้คืออุทานแสดงอาการใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูจะมาพูดถึงคำอุทานชนิดที่สองก็คือคำอุทานเสริมบทหรือคำสร้อยนั่นเองนะคะ มาดูนะคะ เป็นยังไงคำอุทานเสริมบทหรือคำสร้อยนะคำอุทานเสริมบทหรือคำสร้อยก็คือคำที่เสริมเข้าไปเพื่อให้เกิดความคล้องจองนะคะอ่ามันจะไม่มีความหมายนะไอตัวคำเสริมเนี่ยมันจะไม่มีความหมายแต่มันก็จะไปเน้นคำนะคะก็ทำให้ความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นนะเราต้องไปดูตัวอย่างจะได้เข้าใจนะคะมาดูตัวอย่างคำอุทานเสริมบทกันอย่างเช่นกระดูกกระเดี่ยวอันนี้คนเฒ่าคนแก่จะชอบพูดกันนะคะโอ้ยทำงานหลังขดหลังแข็งปวดกระดูกกระเดี่ยวไปหมดเลยนะคะต่อไปเข้าอกเข้าใจนะเห็นไหมแทนที่จะใช้คำว่าเข้าใจอย่างเดียวก็มีคำอุทานเสริมบทเข้ามาคือคำว่าเข้าอกเข้าอกเข้าใจเน้นคำให้ความหมายมันชัดเจนยิ่งขึ้นอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเอามาดูต่อมือไม้มือไม้คำหลักๆก็คือคำว่าอะไรมือนะคะเติมไม้เข้าไปนะคะอันนี้ก็คือเน้นเสียงนะคะให้มันเป็นยังไงคะเสียงมันคล้องจองกันอันนี้เป็นคล้องจองลักษณะไหนคล้องจองจากตัวอักษรใช่ไหมคะต่อไปปืนผาหน้าไม้ปืนผาหน้าไม้นะตึกรามบ้านช่องนะมีตึกมีบ้านช่องเติมรามเข้าไปตึกรามบ้านช่องนะคะเหล่านี้เป็นคำอุทานเสริมบทนะคะมาดูตัวอย่างอีกนะคะลืมหูลืมตาหมดเรี่ยวหมดแรงนะคะรำคงรำคาญไปต่ออ่ะนอกจากคำอุทานเสริมบทที่พูดไปแล้วมันยังมีคำอุทานอีกชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าเออเป็นเป็นอยู่อยู่ในชนิดเดียวกันกับอุทานเสริมบทที่เราเรียกว่ามันเป็นอะไรคะคำสร้อยมันจะอยู่ในบทร้อยกรองนักเรียนอ่านไปนักเรียนก็จะเจอคำเหล่านี้อย่างเช่นแลนาแฮเฮยอาโออย่างเงี้ยนะคะเป็นคำสร้อยที่อยู่ในบทร้อยกรองนะคะเดี๋ยวครูอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวครูขอข้ามไปอธิบายเมื่อกี้เมื่อกี้คำสร้อยมีคำว่าแลใช่ไหมแลเนี่ยแปลว่าทีเดียวชะนี้คำว่าแลเนี่ยมันมักจะลงท้ายประโยคหรือข้อความที่อยู่ในคำประพันธ์นะคะอย่างเช่นเรื่องก็เป็นดังนี้แล หรือไปอยู่ในบทร้อยกรองที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะ ทีนี้คำหรือวลีที่ใช้ลงท้ายวรรค ท้ายบาทหรือท้ายบทร้อยกรอง เพื่อให้บทร้อยกรองมันไพเราะแล้วก็เป็นไงคะ มีมีความหมายนะคะ แล้วก็แสดงว่ามันเป็นตอนจบนะคะ จบตอนนะคะ ก็อย่างเช่นคำที่เราพูดไปเมื่อกี้ อย่างเช่นคำว่านา คำว่าเฮยคำว่ารือเนี่ยนักเรียนจะไปเจอบ่อยๆนะคะ จะไปเจอในบทร้อยกรองอ่า ทีนี้อ่ะ ตัวนี้ก็จะเจอบ่อยๆในบทร้อยกรองนะคะคำว่าอ้าคำว่าโอ้คำว่าโอ้ว่านะคะคำว่าอ้าเนี่ยก็เป็นคำอุทานเหมือนกันนะคะ เป็นคำขึ้นต้นประโยคในคำประพันธ์นะคะ ใช้ใน ลักษณะไหนรำพึงรำพึงรำพันพรรณนา วิงวอนหรือว่าปลอบนะคะ ใช้ในความหมายเช่นเดียวอย่างเช่นเดียวกันกับคำว่าโอ้หรือว่าคำว่าโอ้ว่านะคะ อันนี้นักเรียนจะเจอบ่อยๆแล้วก็จะงงอ่ะทีนี้ย้อนกลับไปอ่า มาต่อที่คำอุทานนะคะที่เลียนเสียงธรรมชาตินะคะคำอุทานเลียนเสียงธรรมชาติก็อย่างเช่นคำว่า อ่า ปังใช่ไหมเนี่ยเลียนเสียงธรรมชาติปังปังเนี่ยเป็นเสียงปืนใช่ไหมคะหรืออาจจะเป็นเสียงปิดประตูเสียงลมพัดประตูดังปัง นะคะ หรือเสียงสู้อ่าสู้สู้ก็เป็นเสียงน้ำไหลใช่ไหมคะ หรือเอกอีเอกเอกอันนี้เป็นเสียงอะไร เลียนเสียงไก่ขันนะคะเลียนเสียงไก่ขันซึ่งก็เป็นเสียงธรรมชาตินั่นเองอันนี้เป็นคำอุทานเลียนเสียงธรรมชาตินะคะ อ้าวที่ครูกล่าวไปทั้งหมดนั้นคือคำอุทานนะคะคือคำอุทานที่พวกเรา พวกเราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะทีนี้อันนี้ก็คือจะทบทวนแล้วก็ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะคะ ทีนี้ชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็ จะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะนักเรียนที่ ฟังไม่ทัน <laughs> เพราะว่าคุณครูรีบพูดแข่งกับเสียงฝนนะคะนักเรียนที่ฟังไม่ทันไม่เข้าใจ ย้อนดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็นำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวแบบฝึกหัดคุณครูจะลงไว้ใต้คลิปนะคะแบบฝึกหัดจะมีใน หนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษาเดี๋ยวคุณครูลงใต้คลิปไว้นะคะว่าอยู่หน้าไหนนักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดแล้วก็อ่านหนังสือทบทวนนะคะดูคลิปทบทวนที่คุณครูสอนมาทั้งหมดนะคะเตรียมตัวทดสอบด้วยนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนก็ตามนะแต่ความรู้เราหยุดไม่ได้หยุดเรียนรู้ไม่ได้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย